กินอะไร
นี่ไงคะนี่อะไรวะ
ต้มจืด โอ้
เหมือนกันเลยกูจำแม่นอันนี้
ต้มยำไก่
ต้มยำไก่
บ้านด้วย
บ้านด้วย ถ้ามีนอก
ลำแต่แต่
บ้านนอก ไม่ใช่
ส้มตำส้มตำส้มตำ สั่งกี่อย่างอ่ะ
กินกับข้าวนะส้มตำไม่กินกับข้าวนะ
อุ่นนะ ลวกปาก
แซ่บ
แซ่บ มาได้สั่งยำไหม เอ้ยยังไม่ได้สั่ง
ถ่ายเขาอ่ะ ผมถ่ายมากินอ่ะ เย้ เอาวะ
เห็นไหมเนี่ย
เห็น
อยู่ไหนอยู่ไหน
นี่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 เอ๊
อาณาส่งน้อง
อันนั้นเนี้ย
หนาวมากอะตอนเนี้ย
หนาวมาก เด่นมาก คราวหลังจะใส่สีส้ม
จีวอนบิน <laughs> ก้อย จีวอนบิน
จีวันมิน
เกาหลี
<laughs> ชุดเรนมาก ดูดี หนาวมากเลย
อุ้ยอย่างนั้นถ้าเกิดมีคนผ่านไปอ่ะวู้ น่ากลัว หน้าผาก็ ไม่มีอะไรรองก็ด้วย สูงด้วย น่ากลัว อี
ว้าวแท็กทีมหน่อย ไปมึงเลย
อังสุมาลิ
ฮัลโหล ฮัลโหล อากาศหนาวมาก
ไม่เห็นหนาวเลย
ต้องเข้าใจหน่อยว่าบ้านกูไม่มี
เขา สีซีดเลยอ่ะนี่ซีดแล้วนะหน้าขาวอ่ะ
ไม่ขาวมาก แป๋ว
เออ
อะไร วิดีโอหนาวมาก
ไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่
อากาศกำลังสบาย
อากาศหนาวมาก เข้าใจหน่อยบ้านกูไม่มี
ตอนนี้7 โมงเช้าแล้วยัง หนาวอยู่เลย
ดูนะคะเด็กๆ น่ารักปะ
ยิ้มหน่อย
แลบลิ้นหน่อย อีกคนนึง
ไปไหนมึงอ่ะ
สู้ๆ
ไปไหน
ไปได้ตุง
ตอนนี้ยังไม่กินข้าวเลย
ไปละ
ยังไม่กินข้าวหิวมาก
4 โมงเย็นกูยังไม่ได้กินข้าวเช้าตั้งแต่เมื่อคืน
อยู่
มาเที่ยวค่ะ นี่ ดูข้างหลัง
สวยแม่ฟ้าหลวง
สวยไหมคะ เอามาดิ
เหนื่อยมากๆเหนื่อยมากๆไม่ได้กินข้าวเลยนะคะตอนนี้เดินอ้อมประเทศไทยไม่ได้กินข้าวเลย
เอามาดิ
กูกินความสวยแทน
เอาแทนก็ได้
ตัวอะไรติดกล้องมา
เริ่มคนเริ่มหมด เนี้ยเอาเนี้ย ยังมีบุคคลที่ สี่นะคะ ซึ่งมันเกลียดกูมาก
กัดแน่โปแล้วเนี่ยโปแล้วเนี่ย
ไป
วิดีโออยู่แล้วเนี่ย
อ้าว นี่หนูวาวนะจ๊ะ ไป
ขอบคุณนะคะทริปนี้
อย่าลืมตัดต่อวิดีโอให้ด้วย
จะลากันตรงนี้เลยนะบ๊ายบาย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเนีย
เจอกันใหม่
โอเคมีอะไรจะฝากไหมคะ
ทริปหน้าเจอกันที่เชียงใหม่
มึงว่าไงเนี่ย
เฮ้ยเราไปขอให้เขาถ่ายรูปให้เราปะ
บ๊ายบายเลยบ๊ายบายเร็ว บ๊ายบาย ตรงนี้กูว่าตรงนี้มัน
ไม่รู้อ่ะ
มันก็แดง
กลับอยู่ไหมคะ
พี่กะพี่กะ